เอาละครับอยู่ผมครูอัศวินรีวิวแหลกวันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือในราคา 1,450 บาทครับของ itel A26 และ 1,500 บาทครับของ itel A48 ทั้ง 2 รุ่นนี้ห่างกัน 50 บาท นี่รุ่นน้องนี่รุ่นพี่นะครับบนระบบปฏิบัติการ Android 10 ROM 32 RAM 2 กิกนะครับจะดีไม่ดีอย่างไรแต่ที่บอกไว้ก่อนนะครับคือรับประกัน 1 ปีเต็ม แล้วใช้ได้ทุกแอปพลิเคชันนะครับเบื้องต้นนะฮะแบบนี้คุ้มๆครับใครที่จะให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือให้ลูกหลานเป็นเครื่องแรกของเขานะครับแบบนี้สบายๆไปดูรีวิวเลยครับแกะกล่องครับผมไปปรบมือเอาละครับรุ่นแรกเลยครับ A26 ครับด้วยหน้าจอ 5.7 นิ้วครับนี่รุ่นน้องของเขานะครับผมแรม2กิก ROM 32 ครับปลดล็อกด้วยสแกนใบหน้าแบตเตอรี่ 3020 นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่ฮะตัวเขาแบบนี้เลยนะครับเครื่องเขาแบบนี้เลยครับนี่ครับด้านหลังครับมีกล้องให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสเปคค่อยๆดูกันไปนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ซึ่งเป็นแบตแยกนะครับซึ่งวิธีการใส่นั้นง่ายๆอย่างนี้ฮะเราไปดูข้างหลังครับตรงที่บริเวณที่ชาร์จนะครับเพียงแค่ดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปให้เขาตรงขั้วกันนะครับเป็นแบบปกติเลยที่เราเคยเห็นแบตเตอรี่ที่ใช้กัน แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับตัวนี้เปิดเครื่องนะครับเปิดปิดนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่นะฮะเปิดมาหน้าจอแบบนี้เลยนะครับโอ้โหสีเขาดีนะนี่ Android ของแท้นะครับผมไม่ธรรมดานะนะครับเขามีอะไรมาให้เขาก็มีเคสมาให้ด้วยนะครับกันกระแทกเลยนะครับตัวนี้ครับใส่เข้าไปเลยนะครับน้ำหนักเบาครับเบากระทัดรัดนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับกับการนะครับใส่ไปไหนมาไหนนะครับถือพกพาง่ายและมีหูฟังให้นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ครับคุ้มมากๆเลยนะครับหูฟัง 3.5 นะแล้วก็ยังมีอะแดปเตอร์พร้อมกับสายชาร์จแถมมาให้แล้วนี่ก็คือคู่มือใบรับประกันสินค้า 1 ปีครับปรบมือ นะครับหลังจากเราตั้งค่าแล้วนะครับผมก็จะลองสแกนใบหน้านะครับตัวนี้ครับคือปุ่มสแกนใบหน้านะผมจะเอาหน้าไปใกล้ๆนะครับนี่ฮะเงยเข้าไป นี่ครับเรียบร้อยครับสแกนใบหน้าได้ครับปรบมือนะครับรุ่นนี้นะครับกล้องหลังนะครับ5ล้านนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้ใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับเอามาดู TikTok กันก่อนเลยนะครับ TikTok เนี่ยก็คือตัวที่จะบอกเลยว่าคุณภาพของโทรศัพท์หรือว่าของแท็บเล็ตเนี่ยดีไม่ดีแค่ไหนนะฮะนี่ครับไม่ได้รีไม่ได้เลยนะไปแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ล็อกอินนะครับเอาของโทรศัพท์ของเขาเลยนะครับนี่ครับเข้ามาแบบนี้เลย ตัวนี้เสียงนะนี่เสียง ลำโพงอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมฮะเขาเล่นแล้วนะครับข้างบนก็มีช่องนะครับเสียบหูฟังที่เขาให้มานะครับตัวนี้ฮะ 3.5 นะแบบนี้เลยภาพสีเสียงนะครับ ลื่นเลยนะฮะนี่ฮะ ไปครับ ไปครับ ถ้าจะ search หาครับนี่ search ให้ดูจะๆกันเลยนะฮะนี่ไม่มีกั๊กเลยนะครับจะช้าจะเร็วก็ดูที่คุณภาพครับตัวนี้ราคา 1,450 นะครับครูอัศวินรีวิวแหลกนะครับพิมพ์เลยนะฮะนี่ฮะมาดูเลยนะครับว่า เมื่อกี้มาแล้วเอาพิมพ์ผิด <laughs> ขึ้นครับนี่ขึ้นมาอันดับแรกเลย ไปนะครับกดเข้าไปนะครับนี่กดเข้าไปเลยนะครับไม่นานนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆครับในเรทราคานี้ครับเนี่ยครับกดเข้าไปครับนี่ฮะ จะเลยนะฮะออกกดแล้วรอนิดนึง เห็นไหมครับภาพสวยไหมฮะ ไม่ธรรมดานะครับนี่ และในส่วนของ YouTube นะครับลองไปดูบ้างนะครับว่าคุณภาพเขาจะปรับ ความละเอียดได้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ไปเลยนะฮะไปพิมพ์เลยนะครับนี่ครับ หนังระดับ 4K เอาสาวแหล่บ้านนา <laughs> หนังระดับ 4K นี่ <laughs> มีสาวแหล่บ้านนาด้วยเมื่อกี้นะครับอันนี้ไม่มี รีไม่มีอะไรเลยนะดูเลยนะเดี๋ยวแต่โฆษณาเดี๋ยวตัดออกก่อน
The war. For the sake of our planet's survival, a deal had to be made.
นี่ครับนี่คือสีนะครับสีของเขานะครับเรามาดูครับความละเอียดได้ขนาดไหนนะฮะ มองเห็นไหม อันนี้อัตโนมัติที่720นะครับแต่เราอยากจะเพิ่มขั้นสูงไปเลย นะครับไปที่ 1080 หรือว่า Full HD นะครับ ปรับแล้วครับแป๊บเดียวครับ ไม่นานครับ นี่ฮะ อย่างนี้เลยลำโพงก็ชัดครับลำโพงก็ชัดครับ itel ฮะ 1450 ครับตัวนี้ครับ ถามว่าซูมได้ไหม นี่ฮะซูมเลยฮะนี่ครับ ซูมแบบนี้เลยดูความละเอียดนะครับ Full HD ครับ 1080 แน่นอน นะครับไม่ธรรมดาครับปรบมือดูหนังฟังเพลงทั่วไปได้เลยนะรุ่นนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับซูมเข้าไปครับซูมเข้าไปครับ ซูมไล่ตาม robot ไปเลยครับ นี่ฮะโอ้โหโอ้โห เป็นไงเป็นไง คุ้มครับ ครับแล้วขยับมารุ่นใหญ่กันบ้างรุ่นนี้ครับ A48 หน้าจอใหญ่ขึ้นอีกนะครับนี่ครับ 6.1 นะครับผมส่วนแรมยัง2 ROM ก็ 32 เช่นเดียวกันครับเป็น 4G Lite นะครับตัวนี้เป็นสแกนนะครับโดยใช้นิ้วแล้วนะรุ่นนี้ครับพัฒนาขึ้นมานะครับวู้ห่างกัน50 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่เปิดมาแบบนี้เลยครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดปิดนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงลำโพงนะครับก็จะอยู่ข้างล่างนะครับข้างหลังนะครับด้านล่างแล้วก็หูฟังไม่ใช่หูฟังครับที่ชาร์จแล้วก็ตัวไมค์นะครับ หูฟังข้างบนนะฮะหูฟังรุ่นนี้จะเป็นสีแดงนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีเคสมาให้นะครับส่วนสายชาร์จกับอะแดปเตอร์ก็แถมมาให้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ครับก็ใบรับประกันสินค้า1 ปีนะครับไม่ธรรมดาปรบมือแบตเตอรี่ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังจะต้องนะครับเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็เอาขั้วของเขาให้ตรงกันนะครับจากนั้นเราก็มาเปิดเครื่องกันได้เลยครับสำหรับเจ้า A48 นะครับห่างกัน50 บาทกับ A26 นะครับนี่แบบนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าใช้งานได้เหมือนกันหรือไม่ครับปรบมือ สแกนเข้าไปนะครับนี่ฮะ ฟึบนี่ <laughs> ได้เลยนะครับตัวนี้สแกนลายนิ้วมือนะครับอ่ะนี่ฮะมาดู TikTok กันเลยครับนี่ครับ
มีหมู่บ่ค่ะ
นี่ครับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ดังนะ ดังนะลำโพงอยู่นี่นะ ดังนะไป พิมพ์สิ ยังไม่เคยพิมพ์มาก่อนนะครับพิมพ์ ครู อัศวินรีวิวแหลก ไป นี่เลย
หรือยัง
เข้าไป นะครับ คลิปนี้บ้าง DJ 18
ประมือนี่สาวการ์ดภาษาไทยการ์ด
นะครับ เลื่อน
มาแล้วครับวันนี้มีสิ่งที่
ลื่นไหลเลยครับ
ใส่แล้วนะโอเคนะ
มีแว่น AR X Real นะ
อ๋อแล้วทุกคนวันนี้
เลื่อนเลย เลื่อนหน้าเลื่อนบน เลื่อนบน เลื่อนล่าง ไป ดูได้
จะพาไปดู
คราวนี้ไปที่ YouTube นี่ครับ ไปที่เรื่องเดียวกันเลยนี่แหละ เอาแบบเดียวกันนี่แหละ เอาหนังระดับ 4K นี่แหละมา จะได้ปรับความเร็วความ ละเอียดได้เท่ากันนะครับ นี่ลงเมลเดียวกันนะ มันต่อกันเลยนะ มาดู นะครับ ดูความละเอียดก่อน ตอนนี้ให้มาเป็น 360 นะครับ อ้าว เราต้องมาปรับครับ ปรับขึ้นมาก้าวโดดเลย 1080 เลยนะครับ จะๆเลยนะครับ มายัง มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห เนียนกริป เนียนกริปทุกคน ซูมซูมเนียนกริป เนียนกริป ดูดิ โอ้โห โอ้ชัดนะ 1080ไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้ครับทำได้ทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วครับและสลับ A26 กับ A48 นะครับแบบนี้เลยนะครับผมก็แล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับว่าเราอยากชอบขนาดที่ 5.7 หรือว่า 6.1 แต่โดยรวมแล้วทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถใช้งานพื้นฐานทั่วไปได้ทุกอย่างนะครับผม นะครับคุ้มขนาดนี้ไม่มีแล้วครับก็กดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับปรบมือ